งานแต่งงานในประเทศไทยเนี่ยนะครับ หลังๆจะเห็นได้นะครับ ว่ามักจะเป็น สอง แบบถ้าจัดกันในโรงแรม ก็จะเป็นงานค็อกเทลกับงานเลี้ยงแบบโต๊ะจีนนั่นเองครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ งานค็อกเทลเนี่ยคืออะไรนะครับ ดื่มค็อกเทลกันจนเมาหรือเปล่า และโต๊ะจีนจะเรียกว่า Chinese table ได้หรือเปล่าครับ
Sir, would you like cocktail party or Chinese table?
Chinese table?
Yes.
Like Peking duck?
พี่พี่จะถามเขาว่าไงนะ
Chinese table โต๊ะจีนไง
อ๋อ เพราะส่วนมากงานแต่งงานในประเทศไทยก็มีสองแบบ
ใช่
ก็คือเป็นงานแบบค็อกเทลค็อกเทลก็จะเป็นเหมือนเดินกินแล้วก็ตักกินแล้วก็ยืนคุยกันแต่ถ้านั่งกินเนี่ยก็ต้องเป็นโต๊ะจีนเขาไม่เรียกว่า
ปาร์ตี้ใช่ ตัก ใช่
Chinese table ฝรั่งเรียกว่า sit down dinner อ่าเข้าใจไหม
อ๋อ
ดังนั้นอย่าลืมนะครับว่างานค็อกเทลเนี่ยนะครับ ก็ที่จริงแล้วก็เรียก cocktail party ก็เป็นเพราะมันจัดกันช่วงเย็นๆ แล้วก็ที่จริงแล้วคนก็จะต้องถือแก้วค็อกเทลเดินถือเครื่องดื่ม แล้วก็เดินพูดคุย ส่วนอาหารก็มักจะเป็นพวก finger food ก็คืออาหารที่แบบใช้นิ้วหรือใช้มือหยิบกินได้สบายๆ ไม่ได้ถึงขนาดการนั่งคุยกันแบบกิจจลักษณะ เพราะถ้าจะนั่งคุยกันนั่งกินอาหารกันแบบที่โต๊ะเหมือนที่บ้านเราเรียกว่าโต๊ะจีนเนี่ยนะครับ คนที่เขาพูดภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า sit down dinner sit down dinner ก็คือเป็นอาหารเย็นที่ต้องนั่งและกินข้าวกันนั่นเองครับ แล้วเวลาเราจะจัดงานไม่ว่าจะเป็น cocktail party หรือเป็น sit down dinner เนี่ยนะครับ เราก็จะต้องมีการเช็คกันก่อนนะครับว่าห้องนั้นจะว่างกันหรือเปล่า Which days are the room free? ฮะ สรุปไม่ต้องคิดตังค์เลยเหรอครับเนี่ยจะจัดงานเนี่ย
So, which day is this room free?
ฮะ Which day room free มีวันไหนบ้างที่ห้องนี้ไม่เสียเงิน เฮ้ย ไม่มี มาดาม this room is never free.
Oh, okay. Maybe we should find another hotel.
<laughs> Sir, please don't go.
But, but you said it's never free.
คือ free แปลว่าไม่ต้องเสียตังค์แต่ free แปลว่าว่างได้เหมือนกัน เออเขาก็ถามว่าห้องนี้ว่างวันไหนบ้าง
อ้าว แล้วเขาทำไมไม่ใช้ available ล่ะ
โอ้โหเขาคงจะกลัวว่า available มันยาวและยากเกินไปก็เลยใส่คำง่ายคำสั้น
อ๋อเหรอ
ๆ ให้พี่เข้าใจ
โอ
ปรากฏว่ารู้จักคำยาว
้
Free ก็จะแปลว่า ว่าง หรือ free ก็จะแปลว่าไม่เสียเงินก็ได้นั่นเองนะครับ แต่ที่จริงแล้วคำว่า free หรือว่างก็จะมีหลายคำที่สามารถใช้ได้นะครับ available ไม่ใช่ available นะครับ หรือจะใช้คำว่า vacant นั่นเองนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ vacant นะครับ ออกเสียงว่า vacant ดังนั้นจะใช้ the room is free next week, the room is available next week, the room is vacant next week ก็จะแปลว่าห้องนั้นว่างนั่นเองนะครับ อย่าลืมนะครับ อยากได้ความรู้ภาษาอังกฤษไปพูดคุยกับเขากัน ก็รายการ Chris Job กับผม Christopher Wright ในช่องไทย พี บี เอส ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะมอบความรู้ภาษาอังกฤษแบบสนุกง่ายใช้ได้จริงได้อย่างแน่นอน วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ